สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ก็มี หิมะหลงมานะคะ ตกนางตกเมื่อคืนนี้นะคะ มีนิดหน่อย ตกไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราจะพามาดูกระเทียมป่าหรือ Bärlauch เรานะคะ นี่ค่ะ ที่เราปลูกไว้ นี่ก็เข้าปีที่สองนะคะ ที่ปลูกนี่ ดูนะคะ ยังไม่ยาวเลยค่ะ ที่อื่นเขายาวกันหมดแล้วนะคะ ดูนะคะ นี่ขึ้นเยอะเลย ดูนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะปลูกไว้อยู่ หย่อมหนึ่งนะคะ ดูนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตังโอนะคะ เป็นตังโอนางทนหนาวนะคะ ก็กำลังโผล่นะคะ แล้วก็จะมีผักติ้วฝรั่ง เราเอามาปลูกไว้ในแปลงนะคะ ดูค่ะ นี่กำลังงามนะคะ เปรี้ยวๆนะคะ ตัวนี้ อร่อยค่ะ ดูนะคะ เรากินปีที่แล้วครั้งแรกติดใจเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่ต้มใส่แกงได้นะคะนี่ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูอีกป่าหนึ่งนะคะกระเทียมป่าเรา นี่ค่ะ ตรงนี้ ที่เราเคยถ่ายไปนะคะ นี่ป่าเก่านะคะ ของ แม่ย่าพ่อปู่เขาปลูกไว้นะคะ มีในบ้านเรานะคะ นี่บริเวณบ้านเรา แต่ว่าในป่าไม่มีนะคะ แถวนี้ เราเลย โชคดี ที่มีที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ นะคะ นี่ออกเต็มเลยค่ะ ดูนะคะ เยอะเลย ก็ยังไม่ยาวนะคะ นี่นะคะ เยอะแยะเลยดูนะคะ นี่ อันนี้ทั้งป่าเลยนะคะ นี่ค่ะ จากนี่ไปเลยดูนะคะ ก็จะเห็นใบเขียวๆเล็กๆนะคะ เต็มเลยนี่ค่ะ นี่ ก็จะมีอยู่หย่อมหนึ่งนะคะ นี่ ตรงนี้บริเวณนี้ใช่หมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่แถวๆนี้ นะคะ นางขึ้น นู่นค่ะ ขึ้นเต็มเลย ดูค่ะ เดี๋ยวไปดูดอกไม้กันต่อค่ะ นี่นะคะ ที่เราเคยถ่ายลงไปในคลิปเก่าๆนะคะ ตรงนี้เราเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะ ตอนแรกๆจะมีดอกไม้แค่ไม่กี่ดอกนะคะ จะมี เอ่อทิวลิปกับโคคุดไม่เท่าไหร่นะคะ อันนี้เราปลูกเยอะเลยนะคะ มีทั้งทิวลิปทั้งโคคุดเยอะแยะเลยนะคะ ดูนะคะ นี่ แล้วก็มีพิมโรสป่านะคะ เยอะค่ะ ปีนี้เราปลูก ดูนะคะ นี่ ดอกไม้ ทิวลิปเยอะมาก โอเคค่ะ นี่ค่ะพิมโรสเราที่เราเพาะไว้นะคะ เราทดลองใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยที่เราหมักเอง ตายค่ะทุกทุกคน เสียดายมากเลยค่ะ ตอนนั้นกำลังงามนะคะ ตอนนี้ตายค่ะ ไม่รู้จะเหลือรอดหรือเปล่าดูนะคะ เสียดายมากเลยไม่น่าไปทดลองใส่ปุ๋ยเลยค่ะ ดูค่ะ ไม่ดีเลย แต่ก็ไปถอยมาใหม่แล้วนะคะ นี่นะคะเขาลดราคา กระถางหนึ่งก็ นี่นะคะ จุดสามสิบเก้าเซนนะคะ นี่นะคะ ใหญ่อยู่นะคะ กระถางใหญ่อยู่แล้วก็ต้นใหญ่ด้วย นะคะ มีหลายดอกด้วย เอาไม่ใช่หลายสีค่ะ ซื้อมา มีสีส้มด้วยนะคะ เอาสีส้มมา สีเหลือง สีชมพูได้มาสามต้นนะคะ ชมพูเอามาสาม สีโปรด แล้วก็นี่ ดูนะคะ สีขาว สีน้ำเงินนะคะ นี่ค่ะ เอามาปลูกใหม่ เอามาเก็บเมล็ดใหม่นะคะ เดี๋ยวนางก็จะออกเมล็ดเมล็ดเยอะแยะ ปีนี้ก็จะปลูกแบบ จะไม่ใส่ปุ๋ยแล้วค่ะ ผลการทดลองไม่ดีเลย โอเคค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย